คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนค่ะมาที่ร้านสหกรณ์บุญนิยมค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ชาวราชธานีอโศกได้เปิดทำการในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ สหกรณ์บุญนิยมก็อยู่ที่ด้านหลังนะคะ โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ แล้วไกลๆนั่นคือตลาดวารินนะคะ อยู่ตรงข้ามอยู่หลังตลาดเลยค่ะ ก็จะเห็นป้ายเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คือสหกรณ์บุญนิยมค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะคะ จนถึง 4 โมงเย็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเปิดร้านของแห้งต่อจนถึง 6 โมงเย็น เข้ามาก็จะเจอร้านอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนมากลูกค้าที่นี่นะคะไลฟ์สไตล์ของที่นี่ก็คือลูกค้าก็ต้องการกลับบ้านค่ะ ก็คือจอดรถปุ๊บ แล้วก็มาเลือกอาหารต่างๆ เลือกกับข้าวต่างๆ แล้วก็จ่ายเงินแล้วไปเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณตลาดสดค่ะ ค่อนข้างจะพลุกพล่านนะคะ แต่อาหารก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดูแต่ละเมนูค่ะ โอ้โห สีสันน่ากินนะคะ สดใสมากเลยค่ะ ก็เรียกว่าที่นี่ก็เป็นอาหาร 4 ภาคเช่นกันนะคะ มีทั้งอาหารอีสาน อาหารไทยนะคะ แล้วก็มีลาบ มีแกงกะทิก็มีค่ะ มีซั่วยังมีเลยใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นอาหาร4ภาคครบเลยนะคะ ครบเครื่องสำหรับผู้ที่ต้องการกินเจ ส่วนด้านในค่ะ หน้าร้านของแห้งก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งร้านนี้มีความพิเศษนะคะ อยู่ที่น้ำซุปค่ะ น้ำซุปทำจากใบหม่อนเป็นหลักเลยค่ะ ซึ่งเรียกว่าใบหม่อนนี่ก็มีคุณสมบัติมากมาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ต้านมะเร็ง บำรุงประสาท บำรุงหัวใจ ปอดตับ กระเพาะอาหาร โอ้ สรรพคุณอยู่หน้าตู้นะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ราคา 25 บาทต่อชามเท่านั้นค่ะ ต้องเรียกว่ากินอาหารเป็นยาแล้วล่ะค่ะ คราวนี้ดิฉันก็อดไม่ได้ที่จะไปขอดูน้ำซุปนะคะ โอ้โห น้ำซุปที่แบบว่ามีคุณสมบัติอย่างนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร รสชาติจะเป็นอย่างไร ทราบว่าตื่นมาตั้งแต่ตี 4เลยนะคะ เพื่อที่จะต้มน้ำซุปเนี้ยค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนั้นจะมีแบบไหนบ้างนะคะ โอ้ พี่ก็บอกว่ามีทุกอย่างเลยนะคะ สุกี้ก็มี ต้มยำก็มีนะคะ เย็นตาโฟก็มีครบค่ะ ท่านใดที่ต้องการกินก๋วยเตี๋ยวเลิศรสแล้วก็กินอาหารเป็นยา กินน้ำซุปที่มีคุณสมบัติของใบหม่อน ก็เชิญที่สหกรณ์บุญนิยมค่ะ ก่อนกลับนะคะ ก็เหลือบไปเห็นคุณไพบูลย์ค่ะ ซึ่งพาทีมงานที่ทำเต้าหู้มาส่งพอดีค่ะ สอบถามทราบว่าวันหนึ่งค่ะส่งเต้าหู้เนี่ยค่ะ 350 กิโลกรัมเลยนะคะ เพราะว่างานเจเนี่ยใช้เต้าหู้เป็นหลักในการที่ทำเป็นโปรตีนสำหรับอาหารค่ะ ดูสิคะ นุ่มน่าใช้เต้าหู้ใหม่ๆสดๆนะคะ ที่วารินชำราบท่านใดสนใจที่จะรับประทานอาหารเจก็ขอเชิญที่สหกรณ์บุญนิยมค่ะ เปิดทำการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ